ได้มาได้ตามเวลาครับ
ใช่ค่ะ สำหรับโค้ชและนักกีฬานะคะที่ยังไม่เห็นชื่อของตัวเอง สามารถสอบถามได้กับสตาฟเสื้อสีม่วงนะคะ
ใครเนี่ยบีม
หรือรอฟังการเรียกจาก
ใช่แล้วครับ แล้วก็นักกีฬาคู่สายที่หนึ่งของสนาม
ค่ะ
บี นะครับ รายงานตัวที่จุดลงทะเบียนด่วนที่สุด
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ดูทรงแล้วได้อยู่ เออเออเออ นี่ โอ้ย ดูทรงแล้วได้อยู่
เอาเชียร์บีมแล้ว
นี่นี่
หัว
ประกาศนะคะ ความร่วมมืออย่ารับประทานอาหาร หรือห่ออาหารภายในศูนย์กีฬานะคะ เราได้เตรียมโต๊ะ
แทนแทนต้องหาจังหวะสูง
อาหาร
นะครับค่ำๆหน่อยนะยังโอเคอยู่โอเค
เรา
โอ้ยเหี้ยได้เปล่ากันไว้ก่อนเฮ้ย
เงียบ สามสามแต้มสามแต้ม
โดนตาเขาเหรอ
สามแต้มแล้ว
อ้าวโซ่โซ่โซ่
ร้องแล้วเห็นไหมฝั่งนั้นอ่ะ
แต้มขึ้นไหมแต้มขึ้นไหมไม่ประท้วง
แล้วบัตรจะขึ้นแบบ ไม่เห็นแต้มนะ
ขาบีมแทนอ่ะเตะหัวได้เตะหัวเลย
นักกีฬาคู่ที่หนึ่งนะคะของสนาม C ขอให้มารายงานตัวด่วน ถ้าเกิด
สายตาก็ไม่น่ามีปัญหานะ
ยังไม่มารายงานตัวจะขออนุญาตตัดสิทธิ์ในการแข่งขันแล้วนะคะ
ขอให้เช็คชื่อของตัวเองดีๆนะครับ
เฮ้ย
นักกีฬาสนามสี่
เออ บีมคล่องกว่า เฮ้ยแบบ เออเฮ้ย
ฝั่งฝั่งร้อง
เฮ้ย มันก็เตะไม่หยุดเหมือนกันเว้ย
นักกีฬานะคะ คู่สายที่หนึ่งของสนาม C ค่ะ
ไม่เห็นคะแนน
มารายงานตัวด่วนเลยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ในการแข่งขันนะคะ
ไม่เห็นคะแนน
ย้ำกันอีกครั้งนะครับ
สิบสอง
นักกีฬานะครับ คู่สายที่หนึ่งของสนาม C รายงานตัวที่ลงทะเบียนด่วนที่สุดเลยครับ ไม่เช่นนั้นแล้ว จะตัดสิทธิ์ในการแข่งขันนะครับ
ของ L L คู่สิบสี่ B สนาม B
ขอให้นักกีฬาคู่สายที่หนึ่งถึงสิบของทุกสนามการแข่งขัน
อ๋อสี สีน้ำเงิน น้ำเงินหมดเลย
ทั้ง A B C
ดูพ่อไปรอเชียร์แล้วเดี๋ยวแทน
และ D รายงานตัวที่จุดลงทะเบียนด้วยครับ
แทน
ฮะ
แทนระวังหัวแล้ว
สี่
พยายามเตะหัวเตะเยอะ ก็เตะขาเพราะหัวมันขวางป้องแทน แทนแทนเตะบอกเขาอะแก้
นักกีฬาทุกคนต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันศีรษะและลำตัวถุงมือและกระจับสำหรับนักกีฬาที่มีอายุตั้งแต่ สิบสาม ปีขึ้นไปจะต้องใส่ฟันยางด้วยนะคะ นักกีฬาที่เป็นคู่สายลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่สิบของทุกสนามนะคะ เห็นชื่อตัวเองแล้วให้รีบไปลงทะเบียน ที่จุดลงทะเบียนด้วยค่ะ
ใช่ครับ นักกีฬาคู่สายที่หนึ่งถึงสิบของทุกๆสนามการแข่งขันทั้ง A B C และ D ให้ไปรายงานตัวที่จุดลงทะเบียนด่วนครับ
แทนถนัดเปล่า ถนัดเปล่า
ประกาศด่วนโค้ชของทีมอนันต์ให้มาที่สนามดีด่วนครับ โค้ชของทีมอนันต์ให้มาที่สนามดีด่วนครับ
และสำหรับนักกีฬาที่ยังไม่มีคู่เตะในเวลานี้นะคะ ในเวลาเที่ยงของวันนี้จะขอประชุมทั้งโค้ชและนักกีฬาเพื่อจัดคู่แข่งขันพิเศษต่อไปนะคะ สำหรับนักกีฬาที่ยังไม่มีคู่เตะในเวลานี้นะคะ จะขอนัดนักกีฬาและโค้ชเพื่อเข้าประชุมกันในเวลาเที่ยงของวันนี้
เปลี่ยน บีมไปไหนแล้ว
เพื่อที่จะจัดการแข่งขันพิเศษต่อไปค่ะ
ด่วนครับโค้ชของทีมอนันต์นะครับให้มารายงานตัวที่จุดดีด่วนครับ
พี่เพชรอยู่นู่น พี่เพชรยังไม่ลง
โค้ชของทีมอนันต์ครับ
เพชรคู่ไหน
มาประจำที่สนามดีด่วนครับ
อ้าวคุณซื้อวันนี้เลยป่ะ เอาไปเปลี่ยนเลย บอกบอกกับปูไปเปลี่ยนเลย
ไม่ไม่แทนอย่ายุ่งกับบาร์บี้บาร์บี้บันทึกภาพอยู่ เดี๋ยวโดนกล้องถล่ม
นักกีฬาคู่สายที่หนึ่งถึงสิบของทุกสนามการแข่งขันนะครับให้รายงานตัวที่จุดลงทะเบียนด่วนครับ
จุดรายงานตัวของเรานะคะ จะอยู่ฝั่งเดียวกับห้องสนุกเกอร์นะคะ มองหาห้องสนุกเกอร์แล้วก็จะเจอโต๊ะรายงานตัว
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดหาไม่เจอหรือว่ารู้สึกว่าไปแล้วหลงแน่ๆสามารถสอบถามได้จากพี่ๆทุกคนที่ใส่เสื้อแบบอย่างนี้เลยนะครับเสื้อสีม่วงแบบนี้ถามพี่เขาเลยครับหรือขอให้พี่เขาพาไปก็ได้พี่ทุกคนใจดีครับ
ใช่ค่ะ คู่สายที่หนึ่งถึงสิบของสนาม
คู่ห้า
A B C และ D เลยนะคะ มารายงานตัวด้วยนะคะ
อีกครั้งนะครับ นักกีฬาคู่สายที่หนึ่งถึงสิบของทุกสนามการแข่งขันทั้ง A B C และ D ให้ไปรายงานตัวที่จุดลงทะเบียนด่วนครับ
ไม่ดูคู่ต่อสู้
ขณะนี้จะเห็นได้เลยนะคะว่านักกีฬาเริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆแล้ว
ใช่
สำหรับท่านไหนนะคะรู้ตัวว่าเป็นนักกีฬาคู่ที่หนึ่งถึงสิบของทุกๆสนามนะคะ อย่าลืมมารายงานตัวด้วยนะคะมิฉะนั้นท่านจะถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันค่ะ
ได้ได้ไปลูกข้ามไปเลยข้ามไปเลย ไปดิแม่แอนก็อยู่ ปอเปียวไม่เรียนอ่ะ ปอเปียวไม่เรียนเรียนเทอ่ะ